มาประทานพรให้เราเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ถ้าพระเจ้าประทานพรให้มีคนยากคนจนพระเจ้าก็อคติ
ภายนอก ศาลาก็จะมีการทำบุญ
เพราะพระเจ้าสร้างแต่คน
ภายในศาลาก็จะมี
หรือพระเจ้าสร้างคนจน
พระ หลวงพ่อรับ
แล้วก็
ถวายสังฆทาน
จนห่วงของคนอื่นเนี่ยพระเจ้าก็เอียงลำเอียง
มีหนังสือแจกด้วยนะคะ เป็นหนังสือธรรมะเป็นวิทยาทาน
ที่จริงพระเจ้ามันไม่ใช่ใครจะมาดลบันดาล
หลวงพ่อโตคู่มือสวดมนต์
เพราะฉะนั้น ปีเก่าผ่านไปปีใหม่ย่างมาเนี่ย
ขออโหสิกรรม
การที่จะไปขอศีลขอพรเนี่ยมันเป็นกับดัก
หนังสือสวดมนต์ ทำวัดเช้า พุทธคริสต์หลวงพ่อโต
เป็นกำลังใจทำให้เราได้สร้างคุณงามความดีนะ
แต่ว่าหลังโยมจะเอาหนังสือมาถวาย
ถ้าเราขี้เกียจขี้คลานเอาปีเก่าทิ้งไปโยมมันผ่านไปแล้ว
การนั่งสมาธิ หนังสือธรรมอะค่ะ
เริ่มต้นชีวิตใหม่ขยันให้มากขึ้น
เพราะว่า แฟนของเพื่อนน่ะ ตอนนี้เขาไม่ว่างเขาไปสิงคโปร์
มันก็เข้าคติธรรมคำกลอนที่บอกว่าอดีตไม่ขยัน
ก็จะสั่งพิมพ์เขา จะได้มาแจกวิธีนั่งวิปัสสนากรรมฐาน
ปัจจุบันไม่ขวนขวาย อนาคตก็ไม่ต้องไปทำนายคนประเภทแบบนี้จนแน่นอนว่า
นี่มีค่าน้ำ ทำบุญค่าน้ำค่าไฟด้วยนะคะ อันนี้ชำระหนี้สงฆ์นะคะ
แต่ถ้าอดีตขยัน ปัจจุบันขวนขวายอนาคตก็ไม่ต้องไปทำนายบุคคลนั้นรวยแน่นอน
คน พระก็เทศไปด้วย พระเทศอยู่ตรงไหน
นี่คือเรื่องของการขอพร พรแปลว่าสิ่งที่ประเสริฐ ที่เราให้พรว่าอายุวันโนสุขังพลัง อายุยืน เอาไปดูเหตุให้อายุยืน ทำยังไงคนเราจะอายุยืนกินข้าวนะ คนกินข้าว เราจะให้ต่ออายุให้ใคร เราก็ต้องสร้างเหตุปัจจัยให้ดี
ดูไม่ได้เลย
ขนาดปัญหาเหล่านี้เทวดานะมาถามปัญหาพระพุทธเจ้า
นี่แบบนี้นี่
ให้อะไรชื่อว่าให้อายุ พระพุทธเจ้าตรัสแก่เทวดาว่าอันนะโทภลโทโหติ ผู้ใดให้ข้าวให้น้ำชื่อว่าให้อายุและกำลัง คนให้ข้าวให้น้ำชื่อว่าให้อายุให้กำลัง เราไม่กินข้าวตายนะตาย นั่น คนให้ข้าวให้น้ำชื่อว่าให้อายุด้วย อายุยืนไม่ตายก่อนกำหนด ให้กำลังกำลังวังชาแน่นอน วันไหนไม่ได้กินข้าวกำลังลดน้อยถอยหลังหูอื้อ
นี่ไปมีกระจกให้เราดูด้วย ถ้าเราได้ถ่ายกระจก
ยกแข้งยกขาไม่ไหวเลย ร่างกายมันต้องการกำลัง
มีให้ถ่ายด้วยนะคะ ให้ถ่ายตัวเองได้ด้วย
นะต้องการกำลังพลัง
เ
ผู้ใดให้ข้าวให้น้ำชื่อว่าให้อายุให้กำลัง
ห็นชัดเจน ให้ถ่ายตัวเองได้ด้วย
ให้อะไรชื่อว่าให้ วันนะเทวดามาถามพระพุทธเจ้า
จกส่องตัวเอง เห็นด้วยค่ะ
พระพุทธเจ้าก็พยากรณ์ตอบปัญหาคำว่าพยากรณ์คือพูดเหมือนตาย
นี่
ผู้ใดให้ ผ้าผ่อนท่อนสบายเป็นเครื่องปกปิดกาย ถ้าเป็นญาติโยมก็เสื้อผ้า ถ้าเป็นพระก็ผ้าสบงผ้าจีวรเป็นทาน ผู้หญิงก็ตามผู้ชายก็ตามถ้าได้ใส่ผ้าแต่งตัวสวยงามเหมือนเทพบุตรเทพธิดา แต่ถ้าถอดเสื้อถอดผ้าเดินไปทั้งผู้หญิงผู้ชายคนหนุ่มคนสาวคนเฒ่าคนแก่ดูไม่งามนะดูไม่งามไม่ปกปิดช่องว่าเว้าโหว่ช่องลับมันดูให้ไม่สวยงาม ผู้ใดให้เสื้อให้ผ้าให้สบงจีวรเป็นต้น
มรรคทายิกาประจำวัดเหรอ ถอดแมสเลยสิ
วัฏโทโหติยานโท
ไม่อยากอยู่หน้ากล้องเลย
เข้าไปดูช่อง YouTube แล้วนะ
ผู้ใด
ถอดแมสเดี๋ยวนี้
ให้ผ้าผ่อนนุ่ง
โชว์หน้าหน่อย
ไม่อยากอยู่ไม่อยากอยู่หน้ากล้องเลย
สบายเป็นเครื่องปกปิดกายผู้นั้นชื่อว่าให้วันนะ
อภิราภานะเข้าไปกดดูนะเล่น YouTube ป่ะ
ไม่เคยเล่น
เทวดาก็ถามต่อไปว่าให้อะไร
ให้ลูกกดให้
ไม่ได้เล่นไลน์ก็ไม่เล่น
จึงว่าให้ความ
ให้ลูกทำไมไม่เล่นดีนะตัด
ยานะโทสุขโตโหติ
ไม่อยากเล่น
ผู้ใดให้ยานพาหนะเป็นทานผู้
ดีละเรานั่งสมาธิด้วยไหม
ไม่ค่ะ
นั้นชื่อว่าให้ความสุขเช่น
คุณชื่ออะไรคะ
อย่ารู้เลย
การเดินทางแดดร้อนๆให้ร่ม
อ้ายไม่รู้นะไงเราอยู่ใกล้บ้านเรือนเคียงกันอยู่เรือตะบนนี่เองป้าแสง
ให้ร่มกันแดด
อ๋อหนูอยู่ข้างนี้
ถวายรองเท้าแก่ผู้ทรง
ข้างตรงร้านป้อมพรตรงเข้าไป
ป้าแสงอยู่ซอย 3เรือตะบน
ศีลทรงธรรม อาตมาได้ไปร่วมเดินธุดงค์กับพระสงฆ์จำนวน 500 รูปเด
เมื่อคืนก็มาถ่ายทำเลยเนี่ย ให้ลูกกดเข้าไปดูเด็ มีตั้งหลายเทิป
นมาของหลวงพ่อหลวง
หนูได้เล่นไลน์ไงไม่
เหรอ
ตาใส่รองเท้า
ได้เล่นไลน์ไม่ได้
แล้วพระท่านเทศที่ไหนเนี่ยไม่เห็นได้ยินเสียงเลย
อาตมาเดิน หลายวันเข้ารองเท้ามันกัดเท้า
เปิดเทปเหรอ
เลยถอดรองเท้าเดิน
ใช่
อ๋อ
ถอดรองเท้าเดินตามทางลาดยาง
วันนี้ไม่มีเทศค่ะ
เวลาพระฉันนั้นไม่ให้ถ่าย
เป็นยังไงไม่กัดก็เท้าพองสิ
แล้วก็ไปนั่งสมาธิ
เท้า
เราดีกว่า
เพราะฉะนั้นญาติโยมเห็นพระเท้าพองเท้าแตกก็เอายา
สวัสดีค่ะ <laughs> ยิ้มหน่อยค่ะ
รักษาโรค
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
น้ำแดงบ้างยาทากันแดดบ้างถวายกันปลื้มใจนะ
เข้าไปกดดูได้นะช่อง YouTube อภิราภา ให้ลูกกดได้ค่ะภาษาอังกฤษ
เดินไปตามหมู่บ้าน
กด YouTube มันขึ้นตัวเองก็กดดูได้เลย
ต่างๆญาติโยมเห็นพระเดินก็โอ้ยมานั่งประนมมือ
เดี๋ยวเย็นนี้จะลงให้ดู
ถวายน้ำเย็นๆ บางบ้านมีตู้แช่
สวัสดีค่ะ
วิ่งไปขน
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
มาถวายพระ พระเป็นร้อยเลยญาติโยมเอาออกจากตู้เย็นนู่นถวายก็ไปกอง โอ้น่าปลื้มใจบางคนมีน้ำก็ถวายบางคนก็มีนมกล่องก็ถวาย นี่แหละเขาเรียกว่า
มีน้ำมันผลเมื่อวาน
บุญมันมาถึงบ้านแล้วมันน่าศรัทธาเลื่อมใสนะ
คุณทำอะไร
ให้ยานพาหนะเป็นทานให้
ยกถาด
อะ
ร่มให้รองเท้า
อันนี้ยกถาดเหรอ
จ้า
อย่างการเดินทางอาตมาก็เดิน
เขาเรียกอะไรนะ
แล้วอะไรรู้ไหม
ทางไปเทศต่างจังหวัดขึ้น
เป็นโยมอุปถาก
เอาไอ้นั่น
เครื่องบินบ้างขึ้นรถบ้าง
เอาอะไร
มันต้องเสียค่ารถเสียค่าเครื่องบิน
เอาข้าวนั่นน่ะเอาห่อแกงไว้ให้
เพราะฉะนั้นปัจจัยมันเป็นสิ่งจำเป็นนะเป็นสิ่งจำเป็นในการเดินทาง
หมา
ตัวเอง
ถ้าเราไม่รู้กัน
ถ่ายเขาหน่อยดิ ถ่ายเขาหน่อยดิให้ติด
ในการเดินทางแล้วในการเดินทางของเราก็จะไม่สะดวก
ต้องหันนี้ต้องหัน เอาสวยๆ
การเดินทางนี้เราก็ต้องอาศัยปัจจัยนะอย่าไปตำหนิกัน
สวยไหมล่ะ
อย่าไปห้ามสะพานบุญของคนอื่น
สวยๆ
ปัจจัยเป็นเครื่องอาศัยนะต่อไม่
ขอบคุณค่ะ
การเดินทางมันต้อง
ไม่รู้เป็นไร
คุณชื่ออะไรกันบ้างอ่ะ
พัฒนาไปตามกาลเวลา
ไม่รู้
อย่าไปสะสมไม่ให้ไปสะสม
บังเอิญฉันไม่ชอบถ่ายรูปด้วยถ้าว่าไปไหนฉัน
อ่ะแต่ฉันชอบถ่ายรูปคุณน่ะมีอะไรป่ะ <laughs> คุณ
พระพุทธเจ้าว่าปัจจัยเป็นเครื่องอาศัยของ นักบรรพชิตก็ด
ฉันชอบถ่ายรูปคุณนะมีอะไรป่ะ
ี ผ้าผ่อนนุ่งสบาย ยานพาหนะแล้วก็ยาแก้ไข้นี่เขาเรียกว่าปัจจัยเป็นเครื่องอาศัยของวันชีวิต
เอาไป ฉันเสร็จแล้วใช่ไหมคะแต่รอรับพรอุ้ยเราลืมที่กวดน้ำมา
แต่ปัจจัยเดินทางในโลกนี้ต้องอาศัยปัจจัยสี่การเดินทางในสัมปรายภพก็ต้องใช้ปัจจัยที่ห้า
เหรอ เออขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก นี่
คือปัญญาคือบุญ
นี่
ปัจจัยที่ห้าคือบุญบุญทานศีลภาวนาที่ทำแล้ว
พระฉันเสร็จแล้วค่ะ พระเสร็จแล้วรอกรวดน้ำ
มันจะเป็นปัจจัยส่งผลสนับสนุนไปสู่สัมปรายภพ
รอกรวดน้ำ
ทำไมคนเราเกิดมาจึงไม่เหมือนกัน
วันนี้ไม่ใช่วันพระก็เลยไม่มีพระเทศน์
บางคนเกิดมาร่ำรวย
พระฉันอย่างเดียว
บางคนเกิดมายากจนเพราะอะไร หรือพระเจ้าสร้างมา
มีน้ำเปล่าคุณ
โอ้ถ้าอย่างนี้ก็เป็นโทษว่าไม่มีศีลแต่พระเจ้า
คุณมีน้ำไหม เราหยิบได้เลยใช่ไหม คุณเราหยิบได้เลยใช่ป่ะ
พระเจ้าท่านไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เราหยิบได้เลยใช่ไหม
โยมถามจริงๆเถอะ ถามว่าต้นตาลมันเกิดมาจากไหนเกิดจากลูกตาล
ที่กรวดน้ำอ่ะ
ต้นมะม่วงมันเกิดจากผลมะม่วง
เอาขวดธรรมดาก็ได้เอาขวดละแก้วให้เราก็ได้
ต้นมะพร้าวก็เกิดจากผลมะพร้าว
สีสังมังคลาวารามิ
คนที่เกิดมาจนเพราะอะไรคนที่เกิดมารวยเพราะอะไรคนที่มีเกิดมามียศมีตำแหน่งเพราะอะไร
เดี๋ยวจะช่วยเก็บช่วยเก็บช่วยเก็บ
เพราะมีปัจจัย
อันนี้พระฉันเสร็จแล้ว แล้วก็เป็นนักทายกช่วยเก็บ
มีปัจจัย คนได้ ทำบุญทำทานมากทำบุญทำทานใส่บาตรพระเจ้าพระสงฆ์บางคนได้ไปตั้งโรงทานเลี้ยงผู้ปฏิบัติธรรมโอ้ยน่าปลื้มใจน่าอนุโมทนาสาธุการ
ช่วยยกช่วยเก็บได้
ตื่นดึก ตื่นดึกหุงข้าวทำเครื่อง จะทำบุญเลี้ยงพระสงฆ์องค์เจ้าโยคีชีพราหมณ์ผู้ปฏิบัติธรรม นี่เห็นแล้วน่าชื่นใจ ให้แล้วไม่กินไม่เบื่อไปตั้งโรงทานเหลือจากงานบุญปฏิบัติธรรมวัดนี้ก็ไปงานโน้น
เก็บได้แล้วเหรอ จะได้ช่วย ช่วยยกช่วยเก็บ
มีแต่งานบุญนี่คนมีบุญเท่านั้นเขาเรียกว่าย่อมแสวงหาบุญเป็นเครื่องเกาะเครื่องยึด ทำไมคนเหล่านี้จึงไปตั้งโรงทานในที่ปฏิบัติธรรมกันเพราะเขามีบุญ คนมีบุญได้อุปถัมภ์บำรุง
โอ้ 8 นาทีแล้วเริ่มใหม่นะคะ